อันนี้เป็นหนึ่งการบริหารงานของผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะ ทุกคนต้องทำนั่นคือรักษาระดับการติดต่อกับซัพพลายเออร์ไว้ คุณก็รู้อยู่แก่ใจตัวเองว่าแบบนี้ต้องทำแต่บางคนก็หลงลืม คุณอย่าลืมนะซัพพลายเออร์เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีของคุณ ที่จะเอามาวางแผนการซื้อ วางแผนการผลิต ดังนั้นอย่าขาดการติดต่อกับเขา ทุกเดือนทุก2อาทิตย์ต้องได้คุย1อาทิตย์คุยก็เป็นเรื่องที่ดีทักทายกัน แล้วมันต้องคุยทุกเจ้าไหมครู ไม่จำเป็นค่ะ คุณเลือกคุย เอาสินค้าที่มันเป็น core ของบริษัทคุณ ครูแล้วมันจะแบ่งยังไงที่สินค้าเป็น core ของบริษัท ง่ายมากเลย คุณก็แบ่งตามยอดที่คุณซื้อไง เจ้าไหนซื้อเยอะก็เจ้านั้นแหละ แต่ก็ดูดีๆนะ เพราะบางครั้งเจ้าที่ซื้อเยอะคุณไม่ได้ซื้อบ่อยๆ เจ้าที่ซื้อเยอะอาจจะเป็นงานแค่จ็อบหนึ่งที่ทำแล้วจบแล้วจบเลย ซื้อเครื่องจักรตัวใหญ่ หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไปดูแบบนั้น แล้วก็สานสัมพันธ์กับเจ้านั้นโหเจ้าเนี้ยซื้อเยอะโอ้ปีเนี้ยซื้อเยอะมาก ไม่ได้นะคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องดูเจ้าที่คุณซื้อถี่ซื้อบ่อยและยอดเยอะด้วย คุณจะรู้อยู่แก่ใจว่าเจ้าไหนซื้อถี่ซื้อบ่อยซื้อเยอะ รู้อยู่แก่ใจได้ยังไง จาก report รายงานที่คุณได้ทำทุกเดือน ที่คุณให้น้องๆทำทุกเดือน report ทำยังไงครู จัดลำดับความสำคัญทำไงครูว่ามัน ผลกระทบบริษัทสูง ผลกระทบบริษัทต่ำ คุณเข้าไปเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้างกับอ่านหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์ และเทคนิคเจรจาต่อรองของจัดซื้อนะคะ คุณจะบริหารงานจัดซื้อตั้งแต่พื้นฐานยันพื้นสูงค่ะ คุณจะเป็นผู้จัดการผู้บริหารที่แน่นทั้งความรู้ภายใน แล้วการปฏิบัติออกมาข้างนอก คุณอย่าให้ใครมาหัวเราะเยาะคุณอย่าให้ใครมาบอกว่าเป็นแค่ หัวโขนหรือเป็นแค่ไตยางบริษัทแบบนั้นไม่โอเค ดังนั้นคุณได้โอกาสเป็นผู้นำผู้จัดการคุณจงเสริมความรู้ให้มันแน่นซะ ตอนนี้โอกาสคุณมีมาก คนกูรูทั้งหลายที่เขา กลั่นความรู้ของเขาที่เขาได้ไปประสบพบเจอมาเอามาสอนคุณจงเลือกครูสักคนไปเป็นครูของคุณ เลือกคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆ ไปเป็นครูของคุณ ครูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นตัวเลือกคุณโชคดี คุณเลือกอาจารย์ได้ แต่อาจารย์ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกลูกศิษย์นะอ่ะ ถ้า มีโอกาสเข้าไปเรียนแล้วคุณจะบริหารงานจัดซื้อได้สบายสบายเลย ในคลิปนี้ครูบอกคุณว่า อย่าขาดการติดต่อกับซัพพลายเออร์เป็นเด็ดขาด เพราะเขาเป็นข้อมูลชั้นดีของคุณทำให้คุณเอามาวางแผนได้ว่าเฮ้ย ตอนนี้ของมันจะขาดไหม เพราะบริษัทฉันใช้สินค้าตัวนี้ประจำประจำเฮ้ยฉันต้องสต็อกของไหมเฮ้ยฉันต้องใช้ volume ไปคุยเยอะๆกับเขาไหมเพื่อที่ฉันจะได้ save cost มันเป็นแบบนั้นได้ คุณต้องคุยกับเขาข่าวสารก็มาจากเขา เพราะคุณซื้อสินค้าจากเขา เขาอาจจะบอกคุณว่าเฮ้ยพี่ เดี๋ยวมันจะมีของตัวนั้นราคาขึ้น raw mat ตัวนี้ขึ้น คุณต้องเอามาพิจารณามาวิเคราะห์ และเอามาหาข้อมูลว่าเฮ้ยมันจะขึ้นจริงๆไหมวะ เนี่ยค่ะ คุณถึงจะทำการ save cost ให้บริษัทได้ อย่าขาดการติดต่อ อย่าหลงลืมในจุดที่มันสำคัญ คุณเป็นแม่ทัพเนาะเป็นเหมือนแม่ทัพ คุณต้องคอยสั่งการ คุณต้องคอยดู แต่ก่อนที่ครูเป็นผู้จัดการอ่ะครูก็ไม่ได้ คิดว่าตัวเองเป็นแม่ทัพ คือไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นเฮ้ยแม่ทัพมันต้องเป็นการสั่งการมองภาพกว้าง ต้องชี้ให้คนนู้นทำอันนั้นชี้ให้คนนี้ทำอันนี้ ตอนนั้นครูไม่ได้เก่งขนาดนี้ ครูโชคดีที่ได้เจ้าของบริษัทหลาย ๆ คนที่ train ที่บอกตอนที่ครูได้ขึ้นเป็นผู้จัดการเต็มตัว ครูก็ได้รับการสอนสั่งจากตรงนั้น ตั้งแต่ครูทำอสังหามาก็ได้ เจ้าของบริษัทเนี่ยน่ารักมาก ก็ train ก็บอกก็สอน แล้วมันทำให้ครูต่อยอดแล้วได้ไปทำงานอยู่บริษัทโรงไฟฟ้าก็ได้เป็นผู้จัดการ ก็เจอเจ้านายน่ารัก บอกสอนหนีบครูไปทุกที่เลยนะขนาดครูไปจัดซื้อพาครูไปคุยกับลูกค้า บางทีครูไปแล้วครูไม่สะดวกในการขับรถไปใช่ปะครูก็เอารถไปจอดที่จตุจักรแล้วครูก็ค่อยนั่งรถไฟต่อไปหาไปนัดเจอเขาเขาก็ถามครูว่ามายังไงครูก็เล่าให้ฟังเขาบอกโอ้ผมไม่คิดว่าคุณจะลำบากขนาดนั้น คือมันขี้เกียจขับรถรถมันติดอ่ะมันก็สะดวกไม่เอาไปจอดที่จตุจักรแล้วก็นั่งรถไป เนี่ยค่ะเขาหนีบครูไปเขา train เขาสอนครูต้องขอบคุณมากครูเก่งจากผู้จัดการ กับหัวหน้ากับเจ้าของพวกเนี้ยที่เขา train เขาสอนครูครูต้องขอบคุณมาก แล้วเนี่ยหนึ่ง trick ที่ครูบอกคุณอย่าหลงลืม คุณเป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการ หัวหน้าที่ครูพูดถึงก็คือผู้จัดการระดับบริหารเนาะ คุณต้องเป็นเหมือนแม่ทัพ คุณต้องสั่งการได้ว่าเฮ้ยคนนี้ไปสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ตรงนี้ คนนี้ไปหาซัพพลายเออร์เจ้าใหม่ คุณต้องเป็นแบบนั้นนะคะ งานมันถึงจะเดิน งานมันถึงจะออก คุณต้องเพิ่มความรู้ให้ตัวเองเพื่อความมั่นใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูแนะนำเพราะครูใช้วิธีนี้ครูเรียนรู้เพิ่มเติม จึงเก่งขึ้น แล้วครูก็เอาความรู้นั้นมาทดสอบมาทดลองใช้กับครู แล้วมันก็มาเป็นประสบการณ์อย่างแน่นหนาที่ครูออกมาพูดที่ครูเอามาแบ่งปัน ยังไงก็เรียนรู้เนาะเพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตจริงๆครูการันตี แล้วเหนือสิ่งอื่นใดคือดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ